สวัสดีครับ วันนี้ร้านโก้มอเตอร์นะครับ สาขาบ่อวินนะครับ ซึ่งเป็นสาขาที่สองของเราครับที่เปิดที่บ่อวินนะครับ ตรงเขาเรียกว่านิคมอุตสาหกรรมเพื่อนนะครับอ่าวันนี้เราอยู่กับรถ BMW นะครับอ่า F แปดร้อย R ครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่งมาตรฐานรถคันนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็น บี เอ็ม แล้วคือขี่ดีมากครับ ขี่สนุก แล้วก็ช่วงล่างดีมากครับ แล้วก็ให้จัดเต็มมาให้เต็มครับโช้ค upside down ปั๊มเมมโบนะครับ แล้วก็คันนี้แปลกคือท่อจะออกซ้ายนะครับ ผมก็เลยอ่าจอดรถให้เห็นท่อ ปกติผมจะจอด มันก็มีจะมีขาตั้งมีอะไรให้นะครับ คันนี้เราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าออกมือหนึ่งคันนี้จะอยู่ที่ห้าแสนหรือหกแสนนะผมจำไม่ได้ ไม่แน่ใจราคา รถคันนี้เจ้าของเก่าเขาไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ไมล์น้อยมากนะครับคันนี้ อ่ารถเดิมๆเลย สภาพเดิม สีเดิมโรงงานครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทฟังเสียงครับท่อเดิมครับ เสียงก็จะนิ่มๆนะครับโอเครถราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ถูกมากนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ทักเข้ามาในเพจ Facebook เราได้นะครับ มีเพจเราจะมีสองเพจนะครับ โก้มอเตอร์ไซค์สาขาอุบลกับโก้มอเตอร์สาขาบ่อวินนะครับ จะมีสองเพจนี้แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับ แอดโก้มอเตอร์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ โก้มอเตอร์ไซค์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้โอเคครับ บ๊ายบาย